รู้เรื่องไหมอ่ะ ขอแรงๆหน่อยดิ 30 บาทยังไงตรงนี้ ปึ้งไม่จ่ายพี่วอโดดที โดดที นี่แหละโอ้โหมาแบบปุ่มปั๊มอ่ะปุ่มปั๊มแชมเปญนี่แหละเงินรางวัล super mega
โมฟังกันตรึมบองหนึ่งร้องทำนองสกา
1,500 บาทนะจ๊ะโอ้
โมเดอเนียงนาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิงยงยอดโบงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกก
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะนั่นก็คือเกมพี่วัวโดดนั่นเองนะจ๊ะจะได้กำไรหรือว่าจะได้กำหมัดนะวันนี้อ่ะมา ให้มันรู้ไปเลยว่าพี่วัวโดดจะแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะขอเริ่มเลยละกันวันนี้พางบมา950 บาทนะจ๊ะขอตกด้วย bet เบาๆไปก่อนนะ bet เท่าไหร่ดีคะ bet 10ไหมอ่ะ bet 10ไปก่อนก็ได้นะ bet 10หมุน auto สัก10หมุน มา ยาวๆไปก่อนนะพี่ๆนะเท่าไหร่จะได้เท่าไหร่พี่วาจะโดดไหมเนาะ มาอังปงเอาเปาไม่จงไม่จ่ายให้กันซะเลย มาหน่อยดิอังเปาดอกนี้มาหน่อยเถอะดอกนี้ล่ะลูกพี่นี่แหละ9 บาทโอ้ย bet 10โอ้โห10หมุนไม่จ่ายว่ะ ท้ายพายุโอ้โห ท้ายภาระว่ะพี่ๆเอ้ยก็คิดว่าจะท้ายพายุนะพี่ๆนะมา bet 30 bet แรงๆไปเลยหมุน auto สัก30หมุนเลย50หมุนไปเลย ยาวๆไปเลยทีนี้จะได้กำไรหรือว่าจะล่วงนะทุกคนนะ จะล่วงบ่ดอกนี้แน่นี่แน่60 บาทนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่30 บาทได้นี่แน่เต็มจอ90 บาทสวย โดดเถอะปุโททำโบสังโคไม่โดดว่ะ45 บาทยังไงดอกนี้ นี่แหละก้อนโตมาแล้วลูกพี่ว้าวมากมาย600 บาทว้าวว้าวว้าวเงินรางวัลก้อนโตโหสุดยอดว่ะ ดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับ ยังไงต่อลูกพี่มาอีกไหมอ่ะ มาดิผู้มาดิ36 บาทยังไงต่อลูกพี่นี่แหละ45 บาท นี่แน่ ตัวส้มมาดิครับ15 บาทยังไงตัวไว้ลงแบบนี้โห60 บาทสวยว่ะ ถือว่าสวยอยู่นะมาอีกแล้ว9 บาทยังไงต่อลูกพี่ ดอกนี้จะจ่ายอีกไหมเนาะจะจ่ายอีกไหมเนาะ นี่18 บาทได้ มาน้อยแต่ก็มานะ <laughs> ยังไงดอกเดียวรู้เรื่องไหมอ่ะ ขอแรงๆหน่อยดิ30 บาทยังไงดอกนี้ ปึ้งไม่จ่ายพี่วอโดดที โดดที นี่แหละโอ้โหมาแบบปุ่มปั๊มอะบุมบัมจำเพนี่แหละเงินรางวัล super mega 1,500 บาทนะจ๊ะโอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับ กำไรเน้นๆไม่เน้นกำหมัดนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโยโย่โอ้ยตลกว่ะ มาดิ 1,800 บาทนะจ๊ะเงินรางวัล super mega นะจ๊ะโอ้โหโดดแบบนี้บ่อยๆนะพี่วัวนะชอบมากถ้าโดดแบบนี้ เดี๋ยวเอามาเป็นผัวเลยมา <laughs> โอ้ยไอเราก็ติดอะไรไม่รู้เนาะพูดอะไรมั่วซั่ว ยังไงดอกนี้เงินรางวัล super mega มาอีกแล้ว 1,500 บาทโอ้ยเนาะ มาอีกทีดินี่แหละ30 บาทโดดอีกทีขอเถอะ นี่แน่พุกมา9 บาทโอ้ยเนาะ มาอีกแล้ว9 บาททำไมพุกมาบ่อยจังอยากได้อังปงอังเปาแบบนี้ ก้อนเงินก้อนทองอะไรก็ได้มา นี่แน่30 บาทเท่าทุนครับ นี่55 บาทว้าว พี่ว่าโดดทีดิ โดดเต็มจอหน่อย เต็มจอมาดอกนี้นี่แน่เต็มจอโหปากเรานี่คือโชคลาภมากเว้ย 1,800 บาทนะจ๊ะเงินรางวัล super mega นะจ๊ะโอ้โหสุดยอดไปเลยดอกนี้ ดอกนี้คือสุดยอดไปเลยแต่ได้กำไรมาเยอะแล้วนะพังงบมาแค่950เองมั้งแต่ตอนนี้ได้มาตั้ง 7,000 กว่าเนี่ย สุดยอด Amazing เกมวัวโดดนี่คือสุดยอดอยู่ในดวงใจของฉันเว็บนี้โอ้โห ขอบคุณนะที่แจกหนักแบบนี้จะได้ตังไปเติมเน็ตแล้วนะโอ้โหนี่แน่300 บาทสวย นี่แน่เท่าไหร่100โอ้โห300 บาทว่ะสุดยอดไปเลยแจกดีแจกหนักแบบนี้พี่ชอบครับโอ้โหได้มาตั้ง 8,250 เนี่ย รอบนี้เบ็ด50นี่แหละมา10 หมุน10 หมุนสุดท้ายแหละขอเธอ นี่โอ้โห500 บาทว้าว นี่แน่25 บาทสวย นี่แน่เบ็ด50ไม่ธรรมดาลูกพี่ เบ็ด50มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่มา30 บาทว้าไงต่อลูกพี่ดอกนี้แน่โอ้โหก้อนโตมาอีกแล้วว่ะ นี่แน่มาพายเงินรางวัล super mega 2,500 บาทนะจ๊ะ โอ้ ย นี่แหละ ดีกว่ารางวัลที่หนึ่งอีกเนี่ยไม่ต้องไปซื้อให้มันบ่อยๆเนี่ย รอบเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกดอกเดียวอะ ได้กำไรมาตั้งเยอะแล้วนะ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะขอตัวไปถอนตังก่อนนะลูกพี่นะได้กำไรมาตั้งโอ้โหเป็นหมื่นอะคิดดูเอาเองเลยละกันนะจ๊ะได้กำไรมาเป็นหมื่นเว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะพิมก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะจุ๊บๆ
เล่นสกาเนอเนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไปเดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไป